เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเคหะแห่งชาติ ร่วมกับผู้อยู่อาศัยในโครงการเคหะชุมชนดินแดง สอง และโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ หนึ่ง อาคารพักอาศัยแปลงจี ร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายทวีพงษ์ชัยดิษฐ์ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายให้นายเทพฤทธิรงค์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายจโนภาคอ่างแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมือง นายสกลสนจิต เคหะนครหลวงสาขาดินแดงสอง และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง นำคณะกรรมการชุมชน ผู้นำตามธรรมชาติ และผู้อยู่อาศัยในโครงการเคหะชุมชนดินแดงสอง เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์พร้อมทั้งจัดซุ้มแจกอาหารสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ณ บริเวณลานอาคารแฟลตที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสาม โครงการเคหะชุมชนดินแดงสอง
วันที่ แปด กรกฎาคมของทุกปีเนี่ยตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของรัชกาลที่สิบของชาวไทยนะครับก็การแข่งชาตินี่ก็จะร่วมกับคณะกรรมการชุมชนทั้งดินแดงหนึ่งแดงสองก็จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติในหลวงนะครับโดยการเคหะดินแดงสองนะครับก็จะมีการทำบุญเลี้ยงพระเพลนะครับแล้วก็มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมของชุมชนตักบาตรพระสงฆ์นะครับจำนวนเก้ารูปที่องค์การอาคารแปลงจีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการพัฒนาสภาพแวดล้อมของชุมชนนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการชุมชนและผู้อยู่อาศัยในแปลงจีถวายแก่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีนะครับ
หลังจากนั้น นายเทพฤทธิรงค์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ระยะที่ หนึ่ง อาคารพักอาศัยแปลงจี พร้อมผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง นำคณะกรรมการชุมชน ผู้นำตามธรรมชาติ และผู้อยู่อาศัยในชุมชน เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรม พัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในชุมชน ประกอบด้วย การทำความสะอาดจัดเก็บเศษขยะบริเวณทางเท้า และพื้นที่ส่วนกลาง การปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โดยรอบชุมชน ให้มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดี ให้เป็นชุมชนที่น่าอยู่อาศัย และได้ร่วมกันแสดงถึงความจงรักภักดี และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ